ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเด้อค่ะมื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีพามาหาอาจารย์ตี๋เนาะค่ะ เขามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องน้ำเด้อค่ะงวดที่แล้วเลขอาจารย์ตี๋เข้าเต็มๆนะคะ
สวัสดีครับ
ดีคะ
สวัสดี่ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สองยูทูบทุกท่านเนาะพอแหล่พอไว้โอปอกับเบิกทรัพย์นาคีเนาะ เมื่องวดที่แล้วเฮาก็เข้ากันเต็มๆเนาะคือว่าสองตัวเต็ม
ค่ะ
ครับผม
ๆสามตัวเสียดไปแต้มหนึง
แม่นค่ะว่าหั่น โอ
อืม้
ยถือว่าอาจารย์
แต่ว่าอัน ผมก็บ่ได้ไปซื้อดอกคันซื้อว่าทาง YouTube ว่ามันสิบ่เข้า
โอ้
เจ้าย่าไปเล่น
เออ
โอ้
ก็เลยบ่ได้เหียบ
อืม
แหบไปแหบก็สร้างมันขอจะให้ FC ได้ถูกเนาะ
จ้า
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
กะผมก็มีแนวทางกะมาให้เมื่อนั้นผมก็ไปนั่งสวดเอา
โอ้นั่งสวดเอาวะค่ะ สวดอยู่ไสค่ะอาจารย์
นั่งสวดเอาอยู่ไอ้หน้าข้องปู่ย่าอยู่วัด โน่นจำปาเฮานี่ล่ะ
อ
เออื
ม
เมื่อนั้นก็ไปปั้นสวดปั้นหยังสวดธรรมจักรสวดหยังธรรมดา
ค่ะ
นั่นบารมีก็ของ ทางว่าปัญหามันก็เกิดได้หลายอย่าง
อืม
ไปเฮ็ดใจมันสงบ
อืม
ก็ได้อยู่ สองโตนะ สามโต
อืม
สามโตนั่นฟังเด้อ
อืมค่ะ
ให้พากันฟังว่าเป็นพระนี่บอกตรงคงยงได้เลยเนาะ
อืม
ถ้าเป็นพระนี่บอกตรงองค์ยงบ่ได้เพิ่นว่าผิด
เออ
อืม
ค่ะ
วินัยอันนี้หาคือสิบ่ผิดวินัยนี่เนาะเพราะว่าข่อยมายุ่งเกี่ยวกับทางโลก
แม่ บ่ ค่ะ
เราสึกแล้วครับ
เอาเมียก็ไม่มีปัญหาอย่างนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า ทางโลกแล้วเฮาก็อย่าว่ากันการ
ค่ะ
ครับผม
ติฉินนินทากันมันเป็นเรื่องที่บ่ดีบ่สวยบ่งาม ให้เรามองกระจกตัวเองมันถึงจะถูกต้องถ้าเฮามัวแต่มองกระจกคนอื่นเฮาก็ไปเห็นว่ากระจกเฮามันร้าวตรงไหนแตกตรงไหนก็คือว่า
ค่ะ
อืม
เบิ่งใจตัวเองฉันจะบอกเลขวันนี้
อืม
โอ
ก็คือ้ว่า491 3ตัวเด้อ
491ป้าได้สามโตเลยพี่น้อง
ผู้เพิ่นให้มากับยา
ค่ะ จดไว้เด้อพี่
491 เด้อ
แม่อุ้ย
น้อง
2ตัว98
สองโต98อู้
98 98อ่ะจับดีๆ
ค่ะสองโต 98
เดี๋ยวมันสิตก โทรศัพท์มันก็หาเงินซื้อยากคือดิ
แม่นอยู่
เห็นว่ามันหลายก็ได้เนาะ
ค่ะ
ถ้าซื้อเคียงมันมียี่ห้อก็คุ้มมันทายไปว่าท่านในพ่อรถคือหอนไว้แท้ก็สิว่าล่ะเนาะฟ้าจูเขา
ฝน ตกวัดมือเนาะค่ะ
ตกหมดมือดาวเลี้ยงก็ล่มหาไม่คำคำแล้วคำยุก็ยังลมแล้วลมอีกลังเกียนางไหจนพ่อ
อืม ค่ะ
เออ
นี่ล่ะการเฮ็ดงานที่บริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ใจลำบากสัวสิได้เงินคันว่าผู้ปลูกบักพริกก็มันเบี้ยลงบาดนี้เบี้ย
เออ
ค่ะ
ขาวลง
อืม
ขายของก็ขายลำบาก คือว่านั่นล่ะคันของแพงเฮาก็อย่าไปว่าย่ามเพิ่นปลูกก็เฮ็ดยากยากก็ของมาลองเบิ่งแล้วโอ้ยจะสิเขียนเด้อดาวเลี้ยงหน้าฝนอีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย
ค่ะ <laughs> มันปลูกยาก
ฝากแต่อาจารย์ตีพุ่นละคาถาดีปานใดก็เอาน้ำมาอยู่คู่
ค่ะ
เออ
ค่ะโอ้น้ำไหลแห้งบ่ค่ะ
พัง น้ำไหลแห้งต้นมันหลากไปก็ดังให้ซื่อๆก็เลยบอกกับแฟนแม่พ่อท้อ
โอ้มันเอียงเนาะ มันเอียงลงข้างใต้ ค่ะ
ขายของยังจะดีกว่านั่นอีก <laughs> พ่อว่า
ค่ะ
ขายของก็สิเบี้ยคนเส้นอีกละคนว่า
<laughs>
โอ้ย
มันเป็นวัฏจักรตัว
ค่ะ
วัฏจักร
วัฏจักร
ทาง FC ก็ ฝากความมาว่าอาจารย์ตีได้เบิ่งหม้อคือเก่าบ่เบิ่งดวงคือเก่าบ่
อืมเดี๋ยวเบิ่งบ่ค่ะ
ก็อยากเบิ่งอยู่นั่นล่ะแต่ว่าคันเฮาเบิ่งแล้ว มันเข้าตัวก็ขวางเข้าตัวขวางคือหยังคือว่าเฮาไปพลิกชะตาเขาเจ้าเคราะห์เขาเจ้ามาตกหาเฮา
เออ
คันเบิ่งมีคู่มีค่ายมันก็เบิ่งได้อยู่นั่นแหล้ว
อืม
อันนี้เขาเบิ่งเหรียญด้วย
ค่ะ
<laughs> นั่นละแนวโศกตัวนี้เด้อ
ค่ะ
ก็คือว่า491
เออ
ค่ะ
491เอาเน้นๆเอาเจาะๆหน่อยๆแคนๆเฮาเอาซับนี่เฮาก็พอแล้ว กะไผก็จะเริ่มติดตามอาจารย์ตีในช่อง นั่นล่ะ
ฮะ
ให้เฮากดตามเบิ่งเพิ่นไป ถ้าบ่อันนั้นอีหลีผมก็สิบ่ออกถ้าผมบ่มั่นใจผมก็สิบ่ออก
อาจารย์เก้านี่เป็นหกได้เนาะค่ะ
เก้าเป็นหกได้
เนาะหันหัว
อืม
เขาเตะหัวลงเอาแล้วแต่ FC สิสลาดเอาตัว
ไปแน่ อืม
อืม
ค่ะ 491เป็น461กับ98นี่เป็น68ก็ได้ค่ะ
ให้เฮาตีเบิ่งมีซับนี่หน่อยๆแคนๆ
บาดนี้อันผีมาหลอกอีกอยู่บ่คะอาจารย์
กะบ่มา
ที่มาห้อยอยู่กกไม้เนี่ย
กะบ่มา ผีกะบ่มาเมียกะบ่มา
<laughs> ไปใส่เนาะ
เมียบ่สบาย เมียบ่สบายแกบ่สบายก็คือว่าล่ะการเจ็บการไข้มันห้ามกันได้บ่อยู่เพิ่นว่า
<laughs> โอ้ ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าก็พากันสู้ไปลางเที่ยก็เว้ากันอยู่สองคนกับแฟนว่าเอ๊ะเฮ็ดจังไดเฮามาเฮ็ดจังซี่แล้ว มันคือมาเป็นบ่เป็นทางเข้าแถละคือการเกษตร
อืม
ถ้าเฮาสิไปเฮ็ดสิ่งผิดกฎหมายเฮาก็ เฮาจะไปรวยทางลัดเพราะมันสิยาก
อืม
ค่ะ
เฮาหากินแบบซื่อสัตย์ใจซื่อสุจริตเฮานี่ล่ะ มันก็นั่นแล้ว
ค่ะ
กะผู้ใดติดตามช่อง YouTube ขอให้ทุกคน FC ให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ให้ถูก
ค่ะ
เลข3ตัว2ตัวตรง
ค่ะ
จังใดก็ให้ออกของผมในเด้อสาธุ
<laughs>
จะได้มาซอยหนุนข่อยแน่
ค่ะ
เออ
งวดที่แล้วก็อาจารย์ตีบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ให้ FC ซื้อ
ให้ FC ซื้อ
คันซื้อมันสิบ่คิว
คันซื้อมันสิบ่คิว
ต้องรักซื้อผู้เดียว
ต้องรักสื่อผู้เดียว
<laughs>
บุ๊บ
ต้องรักซื้อผู้เดียว
จะบอกว่าแล้ววันนี้จะไปรักสื่อจะบ่ต้องบอกเขาย่ำพไปถามกันว่าอันจันตีเสเลขบ่ว่าสินะเป็นเคล็ดตัว
มากับประกาศตัวว่าใดคือเก่านั่นล่ะ
เป็นเคล็ดตัว
เพิ่น <laughs> เพิ่นบ่ได้ซื้อว่าหันนี้ FC ก็ อาจสิมีโชคนำอยู่เนาะเลขอาจารย์เขา เน้นๆเลย
แม่นครับ
บ่หันปล่อยตัวใดก็ค่ะ
ปล่อยไอ้อีหยังก่อนล่ะ
42
ไอ้548ติสามตัวแล้วก็ไอ้42
ค่ะ
เลขมันก็ว่าหลายตัว เพราะว่างวดนั้นหมดพอแหลมมาทายถ้ำเอาเจ้าเดียวม้วนหางเลยรีบ
แม่น
ม่วนหางเลยนะ
ม้วนหางเลยจบในม้วนเดียว
อื
แม่น
งวดนี้อาจสิบ่แน่อาจสิม้วนในม้วนเดียว
ม
เออ
ค่ะ
บ่มีโค้งสุดท้าย
บ่มีโค้งสุดท้ายเอาจัดปักซ้ำนี่
อืม
491
เอาโค้งสุดท้ายนี่ก็มาย้ำได้คือก็สิได้ตัวเก่าคือจังไดก็บ่ฮู้เนาะ
98
ก็บ่แน่เด้
เอาสิ
แมน
อาจสิฝัน
ก็บ่แน่คือกัน
อาจถ้ามาโค้งสุดท้าย
อืม
ผมก็อาจสิ เขียนขึ้นเขียนลงในจักหน่อย
โอ
มาเบิ่ง้กัน
เอารอสักโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
นั่นละโค้งสุดท้ายเพราะว่า
จะเบิ่งไปครับ
เบิ่งก่อนหาภูมิให้อีก
อืม
หาผู้เพิ่นให้อีก อันนี้ผมไปปั้นมาเมื่อนั้นก็ปั้นไล่สดอยู่
อืม
ค่ะ
นั่นละแต่ว่า
เออ
ก็มีพระภิกษุสิมาเบิ่งเลขคือตัวผมตบไว้
เออ
อืม
ผมเลยตบ ถูบลง
อืม
อ๋อ
อืมคือเบิ่งผู้เดียว
ถ้าเฮาว่าเฮาเป็นเซียน
เออ
เฮาอย่าไปอาศัยผู้อื่น
อืม
ให้เฮามั่นใจในตัวเอง
อืมอืม
ถ้าเฮาไปอาศัยแห้งผู้อื่น
อืม
มันก็บ่แจบแสดงว่าเฮาเป็นอาจารย์ผู้ปล่อยหวยบ่แท้
เออ
ถ้าคำว่าของแท้ถือบ่ถือก็สร้างหัวมันเพราะแต่ว่าเป็นของเจ้าของ
ค่ะ
เออ
นั่นแหละคือความมั่นใจในตัวเองที่ถูกต้อง
ค่ะแม่นแม่นค่ะคือต้องมีความมั่นใจในตัวเอง
อืม
เข้าบ่เข้าก็บ่เป็นหยัง
ข่อยจังซี่ได้ข่อย
เออ
ค่ะ
แต่ว่าคันเครียดแต่ว่าคันเด้อข่อยปากเดียวดิคนปากเดียวคือว่าข่อยก็กดไปโลด
เออ เออ
ค่ะ
ปากร้ายแต่ใจดี
เออ
ค่ะ
ดู
บ่มีผิดมีภัยกับไผ
ดู ดูที่ใจ
อยู่ที่ใจ
ค่ะ
เมื่อนี้
โอ้บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
เพิ่นบ่สบาย
เออ
อยู่อาจารย์ได้นอนผู้เดียวอยู่นี่เบิ่งอาจารย์แล้วนอน
นอนผู้เดียว
ปลูกดาวเรืองค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ได้หลายค่
ขอบคุณจานะครับ
คร
ค
ะ
ับครับ
รับขอบคุณ
ค่ะ
ครับครับ
นะครับ
ไปไป
ค่ะ นี่คือตัวเลขและแนวทางนะคะ
เอา
โค้งสุดท้ายโอ้บ่ทันโค้งสุดท้ายเนาะ
บอก
ต่องวดต่องวดพี่น้องเดี๋ยวสิมาโค้งสุดท้ายอีกอยู่
เอาไว้แล้ววันนั้นไปปั้นผู้เดียวเนี่ย
ค่ะถ้าชอบก็ดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะ
ไปปั้น
ถ้าบ่มักกะผ่าน FC ท่านใดมีโชคมีลาภนำจานก็โทรให้กำลังใจเพิ่นได้เด้อค่ะ 0936474914 เนาะ14นี่ก็ออกไปได้เด้นี่ค่ะ พี่น้อง ค่ะ เบอร์เลขเต้ของเพิ่นก็งาม เอ้า อาจารย์ 491 นี่คือกันกับเบอร์โทรแท้ 914นี่
4941มันตัวเดียวกันอยู่ด้วยกันเบอร์โทรตัวนั้นน่ะอ้าวลืมสังเกตเบิ่ง
จักเพราะว่ามื้อนั้นเอามาได้ตัวนี้
อ้าว ตัวเดียวกันได้กับหัวลงไห้นี่เป็น
เออ
914 เป็น 491 ตรงกับเบอร์โทรค่ะ
เออ
เป๊ะเป๊ะเลย เนาะสามตัวท้ายบ่แน่เลยค่ะ
อืม
งวดนี้เอา
พี่น้อง ค่ะ พิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องกะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกท่านเด้อค่ะ ผู้ใดมีโชคมีหมานก็เป็นกำลังใจอาจารย์ตี๋เพิ่นเด้อค่ะ
ไปอัดลาดได้พักได้